สวัสดีครับ ผมชื่ออีตันเจมส์เมอร์ฟี่ อายุสิบขวบครับ เรียนภาษาไทยออนไลน์คลาสห้องเจี๊ยบโรงเรียนกอไก่ประเทศเยอรมันครับ มาส่งการบ้านอ่านครับ อีกา
ชี้ด้วยลูก
อี อีกา มานา อาทาสี ฝา ชี ตามีชาตี อารีมีฝี ผีมาหา อา ฝาชีมีสีกา อาติกา ชีทายาฝี ตามีนา ตี ราชา มี ยาตี
ขอบคุณครับ